อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการประกอบหัว ไอ้หลงกันนะครับ หรือว่าหัว Mitsubishi Fuso นะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับนำแผ่นด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะตัวนี้มานะครับ กับอ่า ด้านข้างนะครับของตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำแผ่นด้านหน้ามานะครับ แล้วก็แผ่นด้านข้างนะครับ มาตั้งลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านข้างอย่างนี้นะครับ ผม ตาม step นี้เลยนะครับ ผมเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับ เสร็จแล้วก็กดไว้นะครับ กดไว้อย่างนี้เนาะแล้วก็ เมื่อได้แล้วก็ติดกาวได้เลยนะครับ ผม อ่ะนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมเสร็จแล้วทำอีกข้างหนึ่งนะครับ ตั้งลงไปนะครับ เลื่อนมาด้านข้างนะครับ ชิดด้านล่างด้วยนะครับ ดูด้านแนวด้านล่างด้วยนะครับ อ่านะครับ ผมด้านอ่าด้านหน้ากับด้านข้างนะครับ ติดตั้งอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ววางไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้ววางไว้ก่อนนะครับนำแผ่นหลังคามานะครับ แผ่นหลังคานะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีโค้งนะครับกับตรงนะครับ อย่างนี้นะครับ เรานำอ่าส่วนที่ตรงๆนะครับ มานะครับ บากมุมนะครับ เฉียง สี่สิบห้า องศาลงไปนะครับ วิธีทำนะครับ วิธีทำ ตั้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์นะครับ แต่งลงไปเนาะ อ่ะนะครับ ก็บากเฉียงลงไป สี่สิบห้า องศาประมาณนี้นะครับ แผ่นหลังคาเนาะเสร็จแล้วนะครับ ผมนำมาติดได้เลยนะครับ วิธีติดแผ่นหลังคานะครับ เราก็จะทำอย่างนี้นะครับอ่า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าโดยนะครับ ให้เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ให้เหลี่ยมตรงนี้โผล่มานิดนึงนะครับ นี่นะครับ ให้ประมาณนี้นะครับ อย่างนี้นะ อ่าเสร็จแล้วติดข้างหนึ่งก่อนนะครับ บีบไว้นะครับ บีบไว้ อ่านะครับ เสร็จแล้วมาจัดอีกข้างหนึ่งนะครับ ดูสองข้างให้เท่ากันด้วยนะครับ ดูสองข้างให้เท่ากันด้วย อ่านะครับ ผมหลังคานะครับ หลังคาก็ติดตั้งประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่าแผ่นด้านหลังนะครับอ่าสำหรับรถ Mitsubishi Fuso นะครับของเราของเรานะครับอ่ามันจะแผ่นด้านบนกับแผ่นด้านหลังนะครับเขาจะติดกันเลยนะครับ อย่างนี้เนาะเขาจะไม่มีตัวไอเหลี่ยมเล็กๆนะครับ วิธีวิธีทำนะครับ บากมุม สี่สิบห้า องศานะครับ จับอย่างนี้นะครับ ตั้งลงไปเนาะ เสร็จแล้วก็อ่าใช้คัตเตอร์นะครับ แต่งลงไปเลยเนาะ อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วนำมาติดกันเลยนะครับผม แนบชิดติดกันเลยนะครับผมดูแนวดูเส้นดูเหลี่ยมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วกดไว้นะครับ ติดกาวข้างหนึ่งก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วมาจัดอีกข้างหนึ่งนะครับ มาจัดอีกข้างหนึ่ง อ่าเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เวลาติดกาวนะครับ กดใส่กันด้วยนะครับ กดใส่กันด้วย อ่านะครับ หัวรถของเรานะครับ ทรงก็ประมาณนี้นะครับ ทรงประมาณนี้เลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาติดคิ้วนะครับ คิ้วตัวนี้นะครับ ติดลงไปเลยนะครับ อุ้ยอันนี้ติดกาว อ่าเราจะมาติดคิ้วกันนะครับ คิ้วติดอย่างนี้นะครับ ติดอีกข้างนึงนะครับ อ่านะครับ อ่านะครับ หัวรถของเรานะครับ ทรงก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาติดกระจก อ่าด้านข้างของตัวรถนะครับ สองฝั่งนะครับ โดยวิธีทำนะครับ วิธีทำนะครับ เราจะกระจกมาติดนะครับ กระจกนี้นะครับ ถ้าอยากให้สวยๆนะครับ แนะนำเอาไปพ่นสีมาก่อนนะครับ ซึ่งผมพ่นมาแล้วแหละนะครับ เอามาติดเลยนะครับ ผมใส่จากด้านในออกมาด้านนอกนะครับ อย่างนี้เนาะ อ่าติดตั้งให้ต่างระดับนิดนึงนะครับ ให้ต่ำลงไปนิดนึงนะครับ อย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วติดกาวด้านในนะครับ อ่า นะครับ อย่างนี้นะครับทำอีกข้างนึงเลยนะครับ อ่านี่ก็พ่นสีมาแล้วนะครับ อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาติดกระจกด้านหน้ารถของของเราเลยนะครับ ผมอ่านำแผ่นกระจกด้านหน้ามานะครับ เสร็จแล้วนะครับ สอดลงไปอย่างนี้นะครับ สอดลงไปนะครับ แล้วก็ ดูด้านข้างนะครับ กดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันลงไปนะครับ ดันลงไปให้ชิดเลยนะครับ จัดแนวด้านข้างนะครับ จัดแนวด้านข้าง อ่า เสร็จแล้วติดกาวด้านในนะครับ อ่านะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วนะครับอ่าเราจะมาติดแผ่นด้านล่างกันนะครับแผ่นด้านล่างคือตัวนี้เนาะ วิธีจับเหมือนเดิมนะครับอ่าเราจะดูเส้นตรงนี้นะครับเป็นหลักเนาะเส้นตรงนี้นะครับ ถ้าใส่ไม่ได้ก็แต่งออกนิดนึงนะครับ ใส่ไม่ได้แต่งออกนิดนึงนะครับตัดออกนิดนึงนะครับแต่ถ้าใส่ได้ก็บีบบีบใส่เลยนะครับ อันนี้ก็ระวังด้วยนะครับเราจะดูตรงนี้เป็นหลักก่อนนะครับเสร็จแล้วค่อยมาจับตรงฝั่งด้านหน้านะครับ แต่ตอนดันลงไปนะครับก็พยายามดันใกล้ๆเคียงกันลงไปนะครับ อ่ะดูแนวเส้นตรงนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะ อ่านะครับผมหัวรถของเรานะครับก็ทรงนี้เลยนะครับทรงนี้นะครับ หัวไอ้หลงนะครับทรงนี้เลยนะครับตรงไหนไม่สวยก็กระดาษทรายขัดๆนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปสำหรับวิธีการทำกระจกมองหลังนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เนาะ วิธีการทำกระจกมองหลังนะครับเราจะนำ ตัวนี้นะครับ แต่งช่วยนิดนึงนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีลวดนะครับลวดสองเส้นนะครับ ตัวนี้นะครับแนะนำว่าให้รีดตรงๆก่อนนะครับนี่ประมาณนี้นะครับให้รีดตรงๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หาเข็มนะครับหาเข็มมาเจาะรูนะครับตัวนี้นะ เจาะรูตรงกลางนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม เจาะรูตรงกลางเสร็จแล้วนะครับ ลวดของเรานะครับก็มาร้อยทะลุเข้าไปนะครับผม จัดไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ อ่านะครับประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับนำคัตเติ้ลบัตมานะครับตัดนะครับให้ได้สองขนาดเนาะ จะมีตัวสั้นสองตัวนะครับ แล้วก็ตัวยาวสองตัวนะครับ อ่า ตัวสั้นนะครับ ตัวสั้นนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม เซนนะครับ สองจุดสาม อยู่ตรงไหนนะครับ ประมาณนี้นะ สองจุดสาม นะครับ ประมาณ สองจุดสาม เซนนะครับ ส่วนตัวยาวนะครับ ตัวยาวนี้ สามจุดห้า นะครับ ตัวยาวนี้ สามจุดห้า นะครับ ใช้ไม้บรรทัดวัดก็ได้นะครับ อ่า ถ้าสมมติ สมมติว่านี้เป็นไม้บรรทัดนะครับ สมมติว่าตัวนี้เป็นไม้บรรทัดนะครับ เราก็เริ่มจากศูนย์นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ยาวมานี่นะครับ สามจุดห้า นะครับ ตัวสั้นนะครับ ก็ สองจุดสาม นะครับ เริ่มจากศูนย์นะครับ วัดมาฟึบนี่นะครับ ก็ประมาณ สองจุดสาม เซนนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราตัดสองตัวนี้นะครับ มาแล้วนะครับ เราจะนำมาใส่นะครับ ตัวยาวใส่ฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวสั้นใส่ฝั่งหนึ่งนะ อ่า อย่างนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราจะเหลือ อ่า ตัวนี้นะครับ สั้นไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะเสียบใส่ ตัวรถได้นะครับ ไอตัวฝั่งยาวนะครับ เราจะ อ่า พับเยอะหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กะๆเอาเนาะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ตัวยาวเราจะพับเยอะหน่อย ส่วนตัวสั้นนะครับ เราจะพับนิดนึงนะครับ พับลงไปนะครับ อืม นะครับ ให้ทำอย่างนี้ก่อนนะครับ อ่า สองตัวนะครับ ก็ทำวางไว้นะครับ สองตัวเลยนะครับ ตัวนี้ตัวยาวพับเยอะหน่อยประมาณนี้ นะครับ อ่า นะครับ สังเกตว่านะครับ เมื่อวางนะครับ เขาจะเป็นฝั่งเดียวกันอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะพลิกนะครับ พลิกอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ฝั่งที่ยาวกว่านะครับ อยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะพับขึ้นนะครับ พับแค่ลวดนะครับ พับแค่ลวดขึ้นนะครับ พับอย่างนี้นะครับ ขึ้นนิดนึงนะครับ เฉียงก็ประมาณ ยี่สิบ องศานะครับ ถ้าวัดเป็นองศาเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เฉียงขึ้นนิดนึงนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ตัวนี้ก็พับขึ้นเหมือนกันนะครับ อ่า นะครับ อ่า สังเกตนะครับ อย่างนี้เนาะ อ่า เวลาใส่นะครับ เขาก็จะพอดีนะครับ อ่า สำหรับวิธีการติดตั้งนะครับ การติดตั้งกระจกมองหลังนะครับ เข้าไปกับตัวหัวรถนะครับ อ่า เราจะนำเข็มมานะครับ ผม เข็มนะ อ่า มาเจาะรูด้านบนนะครับ ประมาณนี้นะ อืม นะครับ แล้วก็เอาตัวกระจกนะครับ มา อ่า ทาบดูนะครับ ว่าจะอยู่ประมาณไหนเนาะ เสร็จแล้วเสียบกระจกมองหลังเข้าไปนะครับ ถ้าเราติดตั้งถูกนะครับ มองด้านบนนะครับ เขาจะเฉียงมาด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ด้านล่างขาจะยาวกว่านะครับ ด้านบนขาจะสั้นกว่านะครับ ประมาณนี้เนาะ ทำอีกข้างหนึ่งเลยนะครับ อ่านะครับ เสร็จเป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับหัว Mitsubishi Fuso นะครับ หรือไอ้หลงของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ